มาอยู่ใน A level ทั้งหมดเลยนะคะ วิศวะ คณิตศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ หรือศิลปกรรมศาสตร์คะ อันไหนที่เคยอยู่ใน แพท มาก่อน แต่ถูกย้ายมาอยู่ใน A level แล้ว A อันไหน วิเคราะห์แบบเป็นจริงเป็นจังมากนะคะ ตอบไปยัง <laughs> อ่าโอเค ตอบถูกเยอะมากนะคะ วิชาที่ถูกเปลี่ยนนะคะ คือกลุ่มภาษาต่างประเทศหรือภาษาที่สาม แต่ก่อนเนี้ยมันอยู่ใน แพท ที่ชื่อว่า แพท เจ็ดนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันย้ายมาอยู่ใน A level ยกแก๊งเลย มีทั้งหมด เจ็ด วิชานะคะ ฝรั่งเศส เยอรมัน บาลี อยู่ๆก็นึกไม่ออกนะคะ มีจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ขาดวิชาหนึ่งอะสเปนนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด วิชาด้วยกัน ย้ายมาอยู่ใน A level หมดเลย อ่าโอ้ยถูกแซงแล้วจ้านะคะอ่ะไปต่อจ้าข้อ สิบหก อีกนิดเดียวนักเรียนนะคะ ข้อ สิบหก ในรอบใดในระบบ TCAS คะที่มีการประมวลผลการติดมหาวิทยาลัยสองครั้งนะคะ อันนี้เคยพูดไปแล้ว รอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบไหนคะที่มีการประมวลผลการติดมหาวิทยาลัยสองครั้ง กี่ครั้ง เอ้ยรอบไหนรอบไหนนะคะ สองรอบในการประมวลผลการติดนะคะ รอบไหนค้างแล้วหมายถึงของครู เน็ตโรงเรียนเปล่า เพราะเน็ตโรงเรียนนี่แหละค่ะเลยค้างอ่าเก่งมากนะคะ รอบที่สามค่ะ เป็นรอบที่มีการประมวลผลการติดมหาวิทยาลัยสองครั้งถ้วน มันจะให้นักเรียนเนี่ยเลือกลำดับไว้ใช่ไหมคะ ประมวลผลครั้งแรกจะบอกว่าติดในลำดับที่เท่าไหร่ ถ้าไม่พึงพอใจ ขอประมวลผลใหม่ได้หนึ่งหนึ่งรอบ นักเรียนอาจจะติดในลำดับที่ดีขึ้น หรืออย่างแย่ที่สุดคืออยู่ที่เดิมนะคะ จะไม่มีต่ำกว่าเดิมนะคะ อ่า ไปต่อ โอ้ย ล่วงไปอยู่ที่สามเลยนะคะ อ่ะ ข้อสิบเจ็ดจ้ะนะคะ ในรอบที่สามนะคะ นักเรียนสามารถเลือกลำดับได้สูงสุดค่ะ กี่ลำดับคะ อันนี้ห้ามผิดนะ เลือกได้สูงสุดกี่ลำดับ สี่ หก แปด สิบค่ะ ค่ะ
เคยดู ได้สิบอันดับได้อันดับที่สองได้สิบ
อืม ไหวไหม ไหวไหมนะคะ
อันที่มันเลือกแบบติดเล่นๆไหนเหี้ย
กี่รอบ เอ้ย กี่ลำดับคะ
ประมาณสี่นะ
สี่
สองก็พอแล้ว
สี่สองก็พอนะคะ อ่า โอเคนะคะ เลือกได้สูงสุด สิบ ลำดับด้วยกัน นักเรียนครูถามว่าถ้าครูมั่นใจลำดับเดียว อยากเลือกแค่คณะเดียวมหาวิทยาลัยเดียว ได้ไหม ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ว่านักเรียนอยากจะเลือกกี่ลำดับ แต่นักเรียนก็ต้องทำใจว่าในแต่ละระดับมีค่าใช้จ่ายที่ไม่เท่ากัน แต่ปัจจุบันน่ะเขากำลังยื่นของงบนะคะ ให้นักเรียนแบบไม่ต้องจ่ายเงินตรงนี้ แต่ ยังไม่ผ่านยังไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ แพงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าร้อย บาทนี่คือเลือก สิบ ลำดับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ลำดับที่หนึ่งเลือก หนึ่งร้อย บาท ลำดับที่สองก็ หนึ่งร้อย บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท จนถึงลำดับที่สี่เป็นต้นไปขึ้นลำดับละ ห้าสิบ บาทนะคะ รวมทั้งหมดคือ เก้าร้อย บาท อืม ยังไม่มีใครแซงได้ว่ะนะคะ พร้อมนะ ตั้งสตินะคะ ข้อ สิบแปด ค่ะ หากนักเรียนมีชื่อเป็นผู้ผ่านการสัมภาษณ์แล้วค่ะ นักเรียนต้องไปดำเนินการยืนยันสิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์ที่ใดนะคะ ผ่านการสัมภาษณ์แล้วนะนะคะ เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยที่ผ่านการสัมภาษณ์ ยืนยันที่วิชาการโรงเรียนสวนกุหลาบนะคะ หรือ student my t c a s dot com หรือเว็บไซต์ เอส เค อาร์ ดีคะ เออ ถ้าเราเป็นผู้ผ่านการสัมภาษณ์แล้วค่ะ เราจะทำยังไงต่อ ไปที่วิชาการโรงเรียนไหมคะ เปิดประตู หนูมีที่เรียนแล้วค่ะครู อย่างเงี้ยเหรอ เออ ทำยังไงดี ไม่นั่น ไม่มั่นใจจะตอบ เอส เค อาร์ ใช่ไหม นะคะ อ่า โอเคนะคะ อย่างที่ครูบอกย้ำไงว่า ถ้าเราบริหารจัดการสิทธิ์ของตัวเอง เราจะเข้าที่เดียวคือ student my t c a s dot com นะคะ จะตกไหม คิดว่าไง นะคะ อุ้ย ลำดับขึ้นนะคะ ยี่สิบเจ็ด ขึ้นมาแล้ว สองข้อสุดท้ายค่ะนะคะนักเรียน พร้อมนะ ข้อ สิบเก้า ค่ะ มหาวิทยาลัยต้องการเอกสารรับรองผลการเรียนค่ะ มันเรียกว่าใบอะไรและขอได้ที่ไหนคะ ใบรับรองผลการเรียนนะคะ ปพเจ็ด ขอที่กิจการนักเรียน ปพเจ็ด ขอที่ทะเบียนวัดผล หรือ ปพหนึ่ง ขอที่กิจการนักเรียน หรือ ปพหนึ่ง ขอที่ทะเบียนวัดผลคะ นักเรียนบอกข้างหน้าบอกปพอะไร ปพเท่าไหร่นะ นะคะ เออ เอ๊ะ ไปขอที่กิจการใช่ไหม อ่า โอเค เก่งมากนะคะ ไหวไหม อ่ะ โอ้อ่ะ ปพหนึ่งนะคะ นักเรียนจำไว้เลย มันคือรับรองผลการเรียนที่เป็นเกรดเฉลี่ยหลายๆเทอมนะคะ ปพหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งคือเกรดเฉลี่ยสะสม แล้วก็ถามอีกข้อหนึ่งนักเรียน เอ่อ ทะเบียนวัดผลอยู่ตรงไหนคะ อ่า ใช่ใช่ อยู่อาคารหนึ่งชั้น เอ้ย อาคารสามชั้นหนึ่ง ถ้าเห็นห้องวิชาการแล้วขวามือของห้องวิชาการค่ะ คือห้องทะเบียนวัดผลที่มีแต่หน้าต่างนะคะ นักเรียน เออ ดังนั้นขอให้ถูกที่ถูกเวลา ส่วนปพเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดคือใบรับรองการเป็นนักเรียนค่ะนะคะ เขาจะเขียนในนั้นว่าขอยืนยันว่านักเรียนเป็นนักเรียนระดับชั้นนี้นะคะ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต และคาดว่าจะจบในปีการศึก ษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อ่ะและสุดท้ายค่ะนะคะโอ้ยจะมีใครแซงได้ไหมนะคะข้อสุดท้ายนะคะ ยี่สิบนะคะใบรับรองความประพฤติค่ะมหาวิทยาลัยต้องการใบรับรองความประพฤติขอได้ที่ห้องไหนของโรงเรียนคะใบรับรองความประพฤติค่ะ กิจการนักเรียนทะเบียนวัดผลวิชาการหรือห้องแนะแนวดีคะ
ห้องแนะแนว
เออห้องแนะแนวแหละนะคะ รับรองความประพฤติค่ะนักเรียน ทำไมไปห้องแนะแนวแล้วคุณดาวขอใบรับรองความประพฤติหน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะห้องกิจการเพราะว่าเพราะว่ามันมีบันทึกความดีอยู่
ความประพฤติค่ะนักเรียน
ว่าออกมาแน่แนวไอ้เหี้ยเรียบร้อย
อีกสามวิละหนึ่งนะคะ ยังยังไม่ได้เฉลยนะคะอ่าเก่งมากนะคะความประพฤติขอที่ห้องกิจการนักเรียนค่ะนักเรียนคุณเรามีคำถามห้องกิจเอ้ยความประพฤติเนี่ยค่ะถ้าคะแนนไม่ถึงร้อยขอได้ไหมคะ ขอได้ไหมไม่ได้นะคะดังนั้นก่อนขึ้นม หก กรุณาเช็คคะแนนของตัวเองให้ดีว่าคะแนนเราถูกหักไปบ้างไหมถ้าถูกหักเราจะต้องแก้คะแนนให้กลับมาเป็นร้อยเต็มไม่งั้นเราจะขอใบนี้ไม่ได้ส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยในรอบที่หนึ่งค่ะจะขอใบรับรองความประพฤติจากโรงเรียนนะคะดังนั้นทำตัวให้ดีแล้วก็ลองเช็คคะแนนของตัวเองด้วยว่าเพียงพอสำหรับการขอแล้วหรือยังนะคะอ่ะอีกหนึ่งคำถามนักเรียนแล้วถ้าครูต้องการขอเอกสารของโรงเรียนนะคะปกติแล้วใช้เวลากี่วัน สามวันครูขอวันพฤหัสได้เอกสารวันไหน วันอังคารค่ะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นับไหม ไม่นับนะคะ วันหยุดนะคะตะเลิกก็ไม่นับดังนั้นนักเรียนต้องวางแผนให้ดีเวลาจะขอเอกสารต่างๆของโรงเรียนนะคะอย่าให้มันจวนเจียนเวลามากนักแล้วยิ่งนักเรียนอยู่ม หก แล้วจะขอเอกสารสำหรับการเข้ามหาวิทยาลัยนะคะอันนั้นจะต้องเผื่อเวลาให้มากเพราะส่วนใหญ่มันจะสมัครพร้อมกันและเพื่อนๆเราก็จะขอพร้อมกันดังนั้นคิวเอกสารจะยาวดังนั้นสามวันไม่พอเผื่อไว้สักห้าถึงเจ็ดวันนะคะเราต้องแบบวางแผนให้ดีมันไม่สามารถเสกให้นักเรียนได้ภายในหนึ่งวันนะคะมันหลายขั้นตอนดังนั้นบริหารจัดการเวลานะคะอ่ะเรามาดูค่ะคะแนนนะคะห้าลำดับแรก เริ่มที่ลำดับสามป่ะนักเรียนว่าใครเลขที่เท่าไหร่ สามสิบเอ็ดค่ะใครคะอ่าที่สองปิงปองนะคะใคร อ้าว แล้วก็ที่หนึ่งนะคะยี่สิบเจ็ดค่ะใครเอ่ยโอ้เก่งมากนะคะแล้วก็เลขที่เอ๊ะหมายหมายเลขยี่สิบสองกับสามสิบห้าใครยี่สิบสอง สามสิบห้านะคะอ่ะ ใครที่หนึ่งนะ รู้ไหม มาช้าเราได้ที่หนึ่งเหรอ อ่ะมีประมาณนี้ ที่สอง ขอโทษนะ อ่านะคะ ถือว่านักเรียนทำได้ดีเลยนะ ตอบคำถามส่วนใหญ่เนี่ยคือค่อนข้างถูกต้องเลย แต่ว่าที่ผิดคือใจเร็วกับมือมือลั่นนิดหน่อยนะคะ แต่ถือว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในระบบ TCAS ค่อนข้างมาก นักเรียนครูอยากจะถามว่าแล้วในมุมมองนักเรียนอะนักเรียนว่าระบบ TCAS ดีหรือแย่ เออ เป็นห้องแรกเลยที่ตอบว่าดีนะคะ แต่ <laughs> ฝั่งนี้บอกว่าหนูตอบแย่ครูนะคะ ความจริงอะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละ แต่ส่วนใหญ่นะคะครูใช้คำว่าส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าระบบ TCAS ค่อนข้างแย่ เพราะอะไร ตอนนี้นักเรียนยังอยู่ในวงนอกของระบบ TCAS นะคะ เราจะเป็นฝ่ายรับฟังเรื่องราวจากคนอื่น เรื่องเล่าจากคนอื่นใช่ปะซึ่งส่วนใหญ่เรื่องที่เขาเล่ากันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ แต่ถ้าถามว่าระบบ TCAS เนี่ยมันไม่ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็ไม่ขนาดนั้นนะนักเรียน ถ้ามันไม่ดีอ่ะมันก็คงไม่อยู่ถึงตอนนี้นะคะ แต่ที่นักเรียนรู้สึกว่าเฮ้ยมันแต่ละปีอ่ะมันมีการอัปเดตเรื่อยๆ หรือมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยจังเลยครู ก็เพราะว่าเขาพยายามจะอุดรูรั่วมากกว่านะคะ ว่าเฮ้ยปีนี้นักเรียนบ่นเรื่องนี้นะ เขาก็จะพยายามปรับแก้ไขอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ซึ่งการปรับแก้ไขเนี่ยมันก็ไม่หมายความว่ามันจะดีขึ้นทุกครั้งไป มันอาจจะแก้แล้วแบบเฮ้ยระบบอันนี้ไม่รอดอ่ะนะคะ มันก็จะมีการปรับในปีหน้าปีหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่เขาก็พยายามแบบพยายามอยู่แหละดูออกนะคะ แต่ส่วนใหญ่นักเรียนจะติดภาพไม่ค่อยดี เพราะอะไรคะ ส่วนใหญ่ติดภาพโฆษกปะ ที่ต่อการตอบปัญหาของเขาใช่ไหมคะ อืม มันอาจจะเป็นแค่แบบการสื่อสารของเขาที่อาจจะทำให้นักเรียนรู้สึกว่ามันขัดแย้งหรือมองแล้วมันมองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความจริงอะระบบมันไม่ได้แย่เท่าที่คิดนะคะนักเรียน อ่ะ ลองมาดูแล้วกันนะคะสำหรับในรอบต่างๆเนี่ยค่ะ ความจริง นักเรียนส่วนใหญ่จะหวังที่รอบที่สามและรู้สึกว่ารอบที่สามเป็นรอบที่เป็น safe zone สำหรับนักเรียนนะคะ แต่ความเป็นจริงเนี่ยรอบหนึ่งค่ะนักเรียน รอบหนึ่งเป็นรอบที่มีจำนวนรับมากที่สุด อันนี้ต้องขอโทษว่ามันยังเป็นปี หกหก อยู่ เพราะว่า หกเจ็ด เนี่ยในระบบอะยังขึ้นไม่ครบนะคะ ก็เลยใช้ข้อมูลของ หกหก ไปก่อน เนื่องจากทุกๆปีอะค่ะ ตัวเลขก็เป็นประมาณนี้อยู่ดี อันนี้คือจำนวนที่นั่งที่ได้รับ